กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> สองทีมที่ผมเชียร์ก็ไม่ผิดหวังนะครับผม <laughs> ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ประเดิมนัดแรกนะครับผมก็เกริ่นบอกกับท่านผู้ชมไปแล้วนะก่อนบอลโลกนะผมก็บอกแล้วว่าผมออกตัวไว้แล้วนะครับว่าผมเชียร์ทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นกับทางด้านทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับผม แล้วก็ผลงานออกมาประเดิมนัดแรกนะครับในฟุตบอลโลก 2022 เปิดหัวดีทั้ง 2 ทีมเลยทีเดียวนะครับก็ทีมอย่างทางด้านญี่ปุ่นก็เบิกร่องในการที่โอ้โหพลิกนรกนะครับเอาชนะทางด้านทีมชาติเยอรมันได้สำเร็จแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาตี 2นะโอ้โหแม่งผมดูไม่ไหวจริงๆว่ะ ตี 2นะครับผมเลยต้องมานั่งดูไฮไลท์นะครับ ดูไฮไลท์สั้นๆนะอาจจะไม่ได้เห็นรูปเกมเท่าไหร่นะว่าบราซิลเล่นไงอะไรไงนะ ถ้าใครได้ดูตี 2บราซิลเล่นไงบ้างนะครับเมื่อวานบราซิลเจอกับทางด้านเซอร์เบีย ตอนเนี้ย บราซิลคือโน 1ของ FIFA Ranking นะครับแล้วก็เซอร์เบียอยู่อันดับที่ 21 ของโลกนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็คืออยู่อาจจะห่างประมาณสัก10อันดับนะครับแต่ก็เซอร์เบียก็แข็งอยู่นะครับใน นักเตะเซอร์เบียหรือว่าทีมเซอร์เบียเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ทางด้านของ ทีมชาติบราซิลที่ผมเชียร์นะครับก็ทำผลงานได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมโดยการที่เอาชนะไปได้2-0แล้วก็ลูกที่2นี่แม่ง จักรยานอากาศนะตีลังกายิงอย่างสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมดูเอาอย่างนี้ดีกว่าผมดูไฮไลท์สั้นๆ วิธีการเล่นของบราซิลอ่ะ ผมว่าจัดจ้าน จัดจ้านจริง คือในเรื่องของจินตนาการในการเล่นเกมรุกนะครับ เอางี้ดีกว่าทีมที่จะเจอกับบราซิลเล่นเกมรับใส่บราซิลเนี่ย ผมว่าแม่งพวกมึงอะซวยลำบากนะครับเพราะว่า คุณทีมอื่นๆทีมอื่นๆอย่างซาอุเล่นเกมรับใส่ อาร์เจนตินาแม่งไอเดียในการบุกนี่ ตื้อไปหมดเลยนะครับ บุก ไม่แต่กับบราซิลคนละเรื่องนะครับยิ่งคุณเล่นเกมบุกอ่ะ ยิ่งคุณเล่นเกมรับใส่บราซิลนะทีมไหนที่จะเล่นเกมรับใส่บราซิลนี่ผมบอกไว้เลยนะพวกมึงอ่ะฆ่าตัวตายแท็กติกฆ่าตัวตายชัดๆเพราะว่าบราซิลคุณอุดยังไงก็อุดไปเหอะ แต่จินตนาการในการเข้าทำอ่ะของบราซิลเขายังไงอ่ะ มีจินตนาการเยอะ ในการที่จะแบบว่าหลากหลายในการเล่นเนาะทั้งความสามารถเฉพาะตัวนักเตะนะครับการเล่น บอลเป็นทีมนะครับการเล่นบอลภาคพื้นดินเป็นทีมผสมลูกกลางอากาศบ้างนะครับนะครับการ cut back อะไรนี้กระชากลากเลื้อยนะครับครบเครื่องต้องบอกว่าครบเครื่องเลยทีเดียวเนี่ย ผมได้เห็นคร่าวๆแล้วผมมองว่า สเปนเต็งเข้าชิงแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าจะไปเจอบราซิลรอบน็อกเอาท์ก่อนหรือเปล่านะ ผมมองว่าเนี่ย บราซิลเนี่ยเป็นบราซิลนี่รู้สึกว่าสำนัก กูรูน่าจะให้ทางด้านบราซิลเป็นเต็งหนึ่งก่อนนะแต่สเปนนี่ผมเห็นวิธีการเล่นละผมว่าแม่ง สองทีมเนี่ย เต็งครับ อ่ะผมให้บราซิลเต็งหนึ่งแล้วก็สเปนนี่เต็งสองนะเท่าที่ดูประเดิมนัดแรกมาแล้วนะครับผม นะครับก็คิดว่าถ้าเจอกันนี่แม่ง น่าจะมันอยู่นะครับบราซิลไม่เหมือนอันนี้นะไม่เหมือนตอนปี 2014 นะที่โดนเยอรมันถลุงนะครับ คนละเรื่องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับตัวแทนหมู่บ้านนะครับซึ่งเราก็มี story นักเตะไทยไปเล่นในเจลีกญี่ปุ่นแล้วก็มันก็มี story นะครับเราก็มีความเชื่อมความสัมพันธ์เนาะโค้ชญี่ปุ่นก็มาคุมทีมในไทยลีกก็พอสมควรเคยคุมทีมชาติไทยเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้มี story ที่จะอยากที่จะเชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นแต่ทีมชาติเกาหลีผมก็ไม่ได้เชียร์นะออกตัวไว้ก่อน เมื่อวานก็โอ้โห เมื่อวานอุรุกวัยกับ เกาหลีก็แลกกันมันนะแต่ทำอะไรกันไม่ได้ครับทำอะไรกันไม่ได้นะครับ นะ ก็ออกตัวไว้แล้วนะว่าผมเชียร์2ทีมนี้นะครับก็ก่อนบอลโลกแล้วล่ะผมบอกไว้แล้วว่าผมจะเชียร์ญี่ปุ่นกับ ทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับ แต่ใครที่เชียร์สเปนนะผมก็ว่าน่าลุ้นอยู่ สเปนอะรูปแบบการเล่น โดดเด่นครับโดดเด่นนะครับผม นะครับบราซิลก็ ของผมก็ เฉือนไม่ใช่เฉือนดิเอาชนะ ไปได้2-0ผมดูไฮไลท์มีแต่จังหวะบุกของบราซิลอ่ะ <laughs> ผมดูมานั่งดูไฮไลท์แม่งเฮ้ยเซอร์เบียมึงได้บุกบ้างเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้เห็นเลยแบบเฮ้ยจังหวะลุ้นจบสกอร์ของเซอร์เบียอะไรเงี้ยเห็นแต่จังหวะบราซิลอ่ะ จังหวะบราซิลลุ้นประตูอย่างเดียวเลย นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันต่อไปนะครับผมว่า2ทีมที่ผมเชียร์จะไปไกลถึงไหนนะครับจะ ได้แชมป์บอลโลกหรือไม่นะครับทีมชาติบราซิลนะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ปี 2002 นะยุคนะโอ้โห โดอ้วนใช่ฟินามิโนใช่ไหมยุคโรเบโตคาร์ลอสริวัลโด คาฟู แต่แถวนั้นอะยุคแถวนั้นอะโรนัลดินโญ่สมัยหนุ่มๆเลยแถวนั้นอะตอนได้บอลโลกปี 2002 ที่เป็นเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์อัปยศของ <laughs> เจ้าภาพเกาหลีใต้ป่ะนะที่นั่นแหละ เจ้าภาพเกาหลีใต้ไปถึงรอบ4ทีมมั้งด้วยวิธีการอย่างที่เราเห็นอยู่นะนะแต่ก็ ในส่วนของทีมชาติบราซิลก็ยุคนั้นแหละโอ้โห ก็ได้แชมป์บอลโลกเป็นสมัยถ้าจำไม่ผิดสมัยที่4ใช่ไหม สมัยที่4แล้วหลังจากนั้นบราซิลก็ร้างแชมป์บอลโลกมานานมาก ตอนนี้ปี 2022 โอ้โห 20 ปีแล้วท่านผู้ชม 2 ทศวรรษแล้วที่บราซิลไม่ได้สัมผัสกับถ้วยบอลโลกเลยเพราะว่าถ้วยบอลโลก พอภาคหลังๆเนี่ยถ้วยบอลโลกอ่ะมันเทไปทางฝั่งของ ทีมชาติมหาอำนาจในยุโรปกันสมดผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเยอรมันอะไรนะเยอรมัน สเปน ฝรั่งเศสอะไรแถวนั้นอ่ะ แถวนั้นซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ อย่างชาติมหาอำนาจ ของอะไรนะ ของอเมริกาใต้นะครับผมแต่อาร์เจนตินานี่ได้แชมป์บอลโลกสมัยมาราโดน่าแล้วมั้งนะครับ ก็ ทีมที่ผมเชียร์อย่างบราซิลเนี่ยก็อยาก ให้ชูถ้วยเหมือนกันนะ ชูถ้วยแบบว่าโอ้โหในรอบ20 ปีนะครับ แชมป์บอลโลก ครั้งสุดท้ายที่ทางด้านสมัยที่4ครั้งสุดท้ายของบราซิลคือปี 2002 นะผมไปย้อนดูเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะปี 2002 นะครับ คือนั่นแหละเจ้าภาพญี่ปุ่นเกาหลีนั่นแหละที่เป็นเจ้าภาพร่วมนั่นแหละโอ้ นานพอสมควรนะครับที่ร้างมานานนั่นเองนะครับ ส่วนของญี่ปุ่นนี่ ปี 2018 นี่ไปถึงรอบไหนวะ ลึกอยู่นะไปเจอกับเบลเยียมรอบอะไรวะ รอบ 16 ทีมหรือเปล่าวะ Japan World Cup 2018ต้องดูที่ 2018 ก่อน 2018 ตอนนั้น ญี่ปุ่นนะ ปี 2018 เข้ารอบน็อกเอาท์นะ รอบตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะผมไล่ดูเนี่ย ปี 2018 รอบสุดท้ายเหรอ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทีมชาติญี่ปุ่น กลุ่ม H เจอกับโคลัมเบียเฉือนเอาชนะไป 2-1 เสมอเซเนกัล 2-2 แล้วก็แพ้โปแลนด์ 0-1 แล้วเข้ารอบไปรอบ 16 ทีมสุดท้ายอ๋อไปตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย แพ้ให้กับเบลเยียม ไป 3-2 เลยนะคือ นัดนั้นผมได้ดูอยู่นะ ญี่ปุ่นยิงนำไปก่อน 2-0 ด้วยซ้ำ โอ้โหแต่เจอ ความเขี้ยวของเบลเยียมนะครับ ก็แซงมาได้นะครับแต่รู้สึกว่า <laughs> เบลเยียมดูทรงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเฉือนเอาชนะแคนาดาไป 1-0 เองนะ 1-0 แคนาดานี่ทีมอันดับ 41 ของโลกนะครับท่านผู้ชม ก็ดูทรงแล้วน่าจะลำบากอยู่นะครับทุลักทุเลนะครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับ ที่มหาอำนาจนะครับ แต่ดูทรงแล้วแม่งผมว่าสเปนเนี่ยดูน่าลุ้นแล้วก็บราซิลผมที่ผมเชียร์เนี่ย ญี่ปุ่น จะทำได้ถึงรอบไหน รอบ 8 ทีมรอบ 8 ทีมนี่ญี่ปุ่นยังไม่เคยไปมั้งเนี่ย ใช่ไหม มาถึงจอดแค่ประมาณรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจอดแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับไม่เคยผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลย นะครับเราผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปเจอรอบ 16 ทีมก็ไม่ถึงนะครับไม่ถึงรอบ 8 นะครับ รอบ 8 ทีมนะครับ เหมือนเกาหลีเคยไปถึงรอบ 4 ทีมหรือเปล่าวะ 4 ทีมอะ South Korea เนี่ย ในปี 2002 อะก็รู้กันอยู่นะ ว่า เกาหลีมันไปรอบนั้นได้ยังไงนะ <laughs> โดนด่ายับเลยอะ ก็เป็นอะไรที่โดนยังไงอะ จะถามว่าภาคภูมิใจไหมมันก็ โดนคนด่าทั้ง ทั่วโลกอะ ตอนนั้นอะ ก็ท่านผู้ชมไปดูใน YouTube ดิ ตัดSouth Korea World Cup 2002 โอ้โหแม่ง มีแต่คอมเมนต์ด่า ภูมิใจไหมล่ะคุณเข้ารอบแบบนั้นนะคุณภูมิใจไหมล่ะ ในปี 2002 เนาะ World Cup 2002 อ่ะ เฮ้ย World Cup ธรรมดาเดี๋ยวดูดิ รอบลึกสุดของเกาหลีนะ ของเกาหลีนะเดี๋ยวนะSouth Korea FIFA World Cup ดูดิผมไปดูประวัติหน่อย นั่นแหละครับ รอบแบ่งกลุ่ม เนี่ยรอบปี 2002 ละที่เกาหลีญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ เข้าไปถึงรอบ 4 ทีมได้เพราะอะไรก็รู้กันอยู่เนาะแล้วก็นอกนั้นก็ หลังๆปี 2006 ก็ ปี 2006 ก็ไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วปี 2010 ก็เข้าถึงรอบ 16 ทีมได้นะฮะ แล้วก็ปี 2014 2018 ก็ไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มนะครับตกรอบนะครับแต่ญี่ปุ่นนี่สลับนะคือสลับบาง ข้าม บางปีไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มบางปีก็จะเป็นสลับเป็นรอบ 16 ทีมแต่ไม่ถึงรอบ 8 ทีมนะครับ รอบ 8 ทีม ก็ทำถ้าเราดูว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเอ้ยเกาหลีนี่ดูดีกว่าเว้ยแม่งเข้าถึงรอบ 4 ทีมแต่รอบ 4 ทีมที่ได้มาเนี่ยมันได้มาเพราะอะไรรู้กันอยู่ปี 2002 สุดอัปยศอะไรสักอย่างนะจน นัดที่เกาหลีเจอเยอรมันมั้ง สมาคมฟุตบอลเยอรมันพูดเลยนะ ว่าถ้ากรรมการขู่ไว้เลยอะ กรรมการไม่เป่าตามกติกานะครับ เขาขู่อะไรสักอย่างขู่ว่าจะเดินออก จะฟ้องอะไรสักอย่างเนี่ย จะให้ทางด้านยูฟ่าฟ้องอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เยอรมันเป็นชาติมหาอำนาจด้วยไง สุดท้ายเยอรมันก็ได้เข้าชิงกับบราซิลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ได้ชิงกับบราซิล นะครับ คือเป็นการตัดสินที่ค้านสายตามากๆอย่างที่ท่านผู้ชมก็เห็นกันอยู่นะว่าเอ้ย เข้าถึงรอบ4ทีมแบบโดนด่าท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าภูมิใจไหมล่ะนะครับแต่ ในยุค หลังๆนี่อ่ะมันมีกติกาที่แบบว่ามาเขาเรียกว่ามา มี VAR มีกล้องมีอะไรแล้วโซเชียลทั่วโลกใช่ไหมเขาจับตามองอยู่แม่งถ้ามีตุกติกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงมันโซเชียลมันไม่แพร่กระจายมันเป็นไวรัลเร็ว คือมันจะตุกตรงตุกติกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ก็ต้องระวังมากขึ้นใช่ไหมมีกล้อง CCTV นะครับในการจับล้ำหน้า กล้อง VAR นู่นนี่นั่นนะครับความใสสะอาดแล้วก็กติกาใหม่ในการทดเวลา มึงตะคริวแดกมึงนอนไปเหอะมึงถ่วงไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่ากรรมการเขาบวกเพิ่มอยู่แล้วมึงนอน5นาทีเขาก็บวกไปอีก5นาทีมึงนอน10นาทีเขาก็บวกไป10นาทีดูนัดที่ อิหร่านเจอกับ อังกฤษ ก็อิหร่านก็พยายามจะดึงเกมสุดท้ายก็ กรรมการก็ทดจนแม่งยิ่งกว่าต่อเวลาพิเศษอ่ะเกือบ120นาทีอ่ะ นั่นแหละครับ คือมันดีนะครับกติกาใหม่นี่มันดีนะครับ จะไม่มีแบบว่านอนนานถ่วงเวลาอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์ครับก็คือว่ามึงลุกขึ้นมาเวลามันก็เพิ่ม มึงก็เล่นตามเวลาที่เพิ่มมานะครับผมไม่มีหรอกครับแบบว่าเอ้ย เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วก็ จะแบบว่าจะตามเวลานั้นเป๊ะๆเขาก็พอสู่ช่วงทดเวลามึงนอนใช่ไหมมึงนอนกี่นาทีกรรมการเขาบวกเวลาให้เลยบวกเขามีเครื่องมือสื่อสารใช่ไหมอ้าวคุณกรรมการเขาก็ส่งสัญญาณบวกเวลาเพิ่มเพิ่มเพิ่มท่านผู้ชมสังเกตง่ายว่ารอบนัดแรกเนี่ย ทดเวลากันเยอะ5นาที10นาทีเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับผมเพราะว่า เขาทดตามจริง ทดตามจริง ซึ่งไทยลีก ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ ไอ้พวกทีมชอบถ่วงเวลาเนี่ย บวกเพิ่มไปเลย มึงเดินทุ่มนานใช่ไหม ก็จะ ถ้าถ่วงเวลาแบบเล่นบอลในสนาม ผมไม่มีปัญหาแล้วถ้าถ่วงเวลาแบบว่า กว่าจะเอาบอลมาเล่นนอนเดินไปเก็บบอลมาตั้งเตะอะไรอย่างเงี้ย นอนนานอะไรเงี้ยมันทุเรศเกินนะครับเอาแบบ ถ้าจะถ่วงเวลานะมึงครองบอลดิครองบอลในสนามอะให้ แบบว่าแย่งบอลหาบอลไม่เจอเหมือนสเปนอะสเปนครองบอลทั่วสนามเลย เพราะจนแบบว่า จนคอสตาริกากูมาทำอะไรที่นี่วันนี้กูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่แม่งยืนหาบอลไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผมคอสตาริกาไม่ใช่ว่าอ่อนนะครับอันดับที่31ของโลกนะ FIFA Ranking เนี่ย สูงกว่าซาอุอีกนะครับใช่ไหมครับ นะครับ แต่เกาหลียุคนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็สู้ได้นะครับสู้ได้นะครับด้วยพละกำลังด้วยนะแต่ในเรื่องของการจบยังไม่คมพอเท่านั้นเองนะครับ จบยังไม่คมพอ ก็เจอทีมระดับอุรุกวัยนี่เนาะ ก็แต่อุรุกวัยก็ นักเตะหลายคนก็ โรยราพอสมควรนะเจอทางด้านของเกาหลีขยี้อ่ะโอ้โหพละกำลังเกาหลีนะก็ต้องยอมรับนะว่าเกาหลีก็พละกำลังก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ได้เพียงแค่เสมอเนาะ ผลงานก็ญี่ปุ่นก็ยังดูดีกว่านะครับถ้าชาติเอเชียนะครับญี่ปุ่นซาอุนัดแรก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูนัดต่อไปว่าซาอุจะเป็นอย่างไรต่อไปนะด้วยแท็กติกของโค้ชอาจจะสู้ได้มั้ง เดี๋ยวรอดูเดี๋ยววันนี้นัดที่2เริ่มละเดี๋ยวผม ขอมาคุยในเรื่องของทีมที่ผมเชียร์หน่อยนะครับว่าเอ้ย น่ารักน่ารุ้นน่าเชียร์และ ผมเชียร์ก็ไม่ผิดหวังด้วยญี่ปุ่นกับบราซิลนั่นเอง อ่ะท่านผู้ชมเชียร์ทีมไหน ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปผมนะว่าเอ้ยผมเชียร์ทีมนั้นทีมนี้เชียร์อังกฤษเชียร์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ตอนนี้ผมก็เหมือนจะเชียร์กับเชียร์สเปนไกลๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีคนมาคอมเมนต์แบบว่ามึงนี่ก็อวยสเปนไส้แตกมึงเจอทีมอย่างคอสตาริกามึงจะอะไรมากมายแม่งไอ้เหี้ยมึงดู FIFA Ranking ก่อนคอสตาริกานักเตะหลายคนก็เล่นในยุโรปนะเว้ย ก็แล้วอันดับ31ของโลกมันไม่ใช่อันดับที่ 7 80 40 50อะไรซะหน่อยใช่ไหมแล้วสเปนอ่ะสเปนเจอทีมที่ด้อย ทีมที่อันดับล่างอันดับที่ด้อยกว่าสเปนเขาสามารถยิงถลุงได้โดยไม่เสียประตูด้วย ทีมที่ดูความน่าจะเป็นว่าจะเข้ารอบลึกหรือว่าจะเป็นเต็งแชมป์ท่านผู้ชมดูง่ายเจอทีมอ่อนยิงถล่มเจอทีมแข็ง ก็ข่มเอาชนะเฉือนเอาชนะได้มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่า เหมือนอาร์เจนตินาแบบว่า มึงทีมโน3นะเว้ยโน3ของโลกนะเว้ยแต่ไปแพ้กับทีมโน51ของโลกอะไรอย่างเงี้ย นั่นมันก็เอ้ยแล้ว รูปเกมก็สู้ไม่ได้อย่างเงี้ยทรงอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้ไง มันต้องทรงแบบเนี้ยทรงแบบบราซิลสเปนอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเศสฝรั่งเศสด้วยนะแต่ผมเชียร์ไปมาทางของบราซิลแล้วก็สเปนมีความน่าสนใจในเรื่องของระบบการเล่นตีกี้ตาก้า new version ตีกี้ตาก้า new version นะครับผม ส่วนบราซิลนี่แบบว่าโหเพลิดเพลินหลากหลายเพลิดเพลินจำเริญใจในเรื่องของเกมรุกนะครับcreating ความสร้างสรรค์ ความสร้างสรรค์เกมจินตนาการ imagine สำคัญกว่าความรู้ไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องกันละนะครับก็ เขาเรียกว่าจินตนาการในการเล่นนะครับผมก็ต้องบอกโคตรโคตรบอลอยู่แล้วนะครับสเปนก็โคตรระบบ ติกี้ตาก้านะส่วนบราซิลก็โคตรบอลนะครับผมด้วยนักเตะก็ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมบราซิลนี่คือ เขาขึ้นชื่อว่าสินค้าหลักสินค้าส่งออกหลักของบราซิลนั่นก็คือกาแฟกับนักเตะนะครับแม่งทั่วโลกจริงนะครับ iconic ของบราซิลเลยโคตรบอลนะครับผม <laughs> แล้วก็ ในส่วนของทีมชาติในฝั่งเอเชีย ผมก็เชียร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์ว่าทางด้านทีมที่ผมเชียร์อย่างทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทีมชาติบราซิลนั้นจะ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วก็เข้ารอบลึกมากน้อยแค่ไหนไปไกลมากน้อยแค่ไหนตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไป continue us โอเคครับ ลาท่านผู้ชมไปกันครับ สวัสดีครับ